เอาละครับ ประมาณนี้แหละครับผม นี่ มันล้ำอี้ มันล้ำมันเหลือว่ะ อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้ตากล้องไม่อยู่ ตากล้องไปโรงเรียนนะครับ วันนี้จะทำเมนูนี้นะครับคุณผู้ชม มาเก็บผักนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ภาษาไทยเรียกว่ากระเจี๊ยบนะครับเนาะ ภาษารัฐฉานจะเรียกว่าส้มปูนะครับ วันนี้จะคั่วใส่กะปินะครับผม ตามมาดูกันนะครับ เก็บเอายอดอ่อนมานี่ครับ ไม่ต้องเอายอดแก่นะครับ เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้ มันส้มนะครับ ยอดอ่อนมันนี่คั่วใส่กะปิอร่อยมากครับคุณผู้ชม ลองย่าดูนะครับ เอาละครับ เอาละครับ เอาเยอะนี่ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม ก่อนนะครับเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับ เกลือนะครับผม ชูรสครับ พริกแดงนะครับผม แล้วก็กะปิ กะปินี่คนรัฐฉานจะใช้เป็นกระปุกนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกะปิเค็มนี่ก็ได้ครับ แล้วก็หอมขาว อ๋อ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับผม พริก แล้วก็ตามด้วยขิงนะ ขิงนี่คนรัฐฉานใส่นิดนึง บางคนก็จะไม่ใส่นะ เพราะว่าคนรัฐฉานชอบใส่ ถ้าใส่แล้วมันจะมีกลิ่นหอมนะครับผม ตามด้วยน้ำมันนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม วันนี้ตากล้องไม่อยู่ครับ กล้องไปโรงเรียน ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นการนี่นะครับ หั่นหัวกระเจี๊ยบนะครับ ไว้ ต้องย้ำแหมกำนะครับ ว่าต้องใช้ใบอ่อนนะครับ ใบแก่นี่มันจะเปรี้ยวเกินนะครับ จะส้มเกิน เอาละครับประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับผม ใส่ลงไป ทำข้างนอกไม่ได้นะครับฝนตกมันแฉะหมดแล้วครับ เอา ร้อนน้ำมันร้อนก่อนนะครับผม น้ำมันร้อนเร็วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเจียว เครื่อง แกงนี่ให้มันหอมก่อนนะครับผมค่อยสุกก่อนนะครับ ตามด้วยพริกแดงนะครับ พริกแดงนี่เพิ่มสีสันนะครับขาดไม่ได้ครับ ตามด้วยกะปินะครับผมนี่ โอ้กลิ่นหอมมากครับ เอาละครับต่อไปก็จะเป็นการใส่ผักแล้วนะครับผม ชูรสนะครับผม เมื่อกี้ใส่ไปนิดหน่อยละใส่อีกนิดหน่อย ไม่ต้อง กินกับข้าวนึ่งก็อร่อยนะครับหรือว่าข้าวหุงก็ได้นะครับผม ส้ม ส้มพอดีครับถ้าเป็นไวเก๋มันนี่ไม่ได้นะครับมันจะส้มเกินไป มันจะเปรี้ยวเกินไปถ้าเป็นไวอ่อนมันนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เอาละครับประมาณนี้เลยครับผมนี่เดี๋ยวมาเจอกันบนโต๊ะนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม นี่ครับ คำใหญ่ๆเลย จะออกกลิ่นหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนะ นี่ครับ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของกะปินะครับแล้วก็เรามาใส่ไว้ <coughs> ตะเจี๊ยบแบบมันจะมี กลิ่นหอมกะปิแล้วก็ออกส้มส้มหน่อยนะครับผมมันจะส้มหวานหน่อยนะครับมาครับมาครับกินด้วยกันครับผมอัลละกินกับข้าวนึ่งอร่อยมากครับคุณผู้ชม แต่วันนี้ไม่มีข้าวนึ่งนะครับกินแต่ข้าวหุงนะครับผม อร่อยมากครับ มาครับมาครับพี่น้องเต้นพร้อมกันครับ อร่อยมากครับลองอยากดูนะครับผม ทำให้ข้าวนึ่งหนึ่งบ้าครับ มีข้าวนึ่งในชุดยอด ข้าวหุงก็อร่อยอยู่ครับผม ส้มบานๆหน่อยนะครับ นี่สุดท้ายครับ สุดยอดครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ